สวัสดีค่ะ ปุ้มปุ้ยเภสัชอินดี้นะคะ วันนี้ก็ตรงกับมื้อวันที่ 18 มกราคมนะคะ ของทุกปีก็คือเป็นวันกองทัพไทยนะคะ
มีแต่สาวสวย
แล้วก็
สาวสาวสวยเหลือ
เป็นวันหยุดนะคะมื้อนี้ก็เลยพากันมาลำนะคะ
ยังสาวสาว
แล้วก็เป็นวันครบรอบ
แต่ว่าจิบเฮียน้ำทางเลย
ประมาณว่าวันสถาปนาของ
ทำไมเฮียไว้ก่อนเดี๋ยวนี้ก็ยัง เฮ้ย
จังหวัดอุดรธานีนะคะ มื้อนี้ก็เลยมี
เนี่ยมันเฮียน้ำทาง
ผู้ร่วมอุดมการณ์นะคะ ก็มีแม่ย่านะคะ แล้วก็มีแม่เผยนะคะ มาร่วมรำด้วยบวงสรวงนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เวลา 8 นาฬิกากว่าๆแล้วนะคะ เราก็ต้อง
สวยงามค่ะ
เดินไปเรื่อยๆนะคะ ไม่รู้ว่าไปถึงเนี่ยเขาจะรำเสร็จแล้วหรือยังนะคะ
สาวอีสาน สาวอีสานขอนแก่น
<laughs> อากาศตอนเช้าก็เย็นๆนิดนึงนะคะ เราก็เลยพากันเดินนะคะ จากโรงพยาบาลไปจนถึงกรมหลวงนะคะ ประจักษ์ศิลปาคมนะคะ เราไปดูกันว่าปีนี้คนจะเยอะแค่ไหนนะคะ เพราะว่าทุกๆปีที่มาลำนี่ก็คือคนค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะคะ ก็ตั้งใจไว้ว่าอยากจะลำทุกปี เพราะว่าด้วยความที่มันตรงกับวันหยุดนะคะ 18 มกราคมวันกองทัพไทยนะคะ ก็เลยกะว่าลำทุกปีดีกว่านะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับเราเองนะคะ แล้วก็ เพื่อเสริม เขาเรียกว่าเสริมอะไรอ่ะมาก็ใส่มูเนาะแล้วก็ขอพรขออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็ ทุกปีก็จะ ชุดไม่ซ้ำกันเลย แต่ว่าปีนี้ก็คือได้ผ้าถุงจาก นี่ ผ้าถุงจากแม่เก๋นะคะ อันนี้ผ้านี้เอามาจากไหนไม่รู้นะคะ แล้วก็หาผ้าตัวเองไม่เจอนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ซื้อใหม่ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานเลยจ้ะทุกคน ไป จุดแรกของรำบวงสรวงนะคะ ก็คือกินก่อนนะคะทุกคน เพราะว่ามีคุณ แม่ใจดีนะคะ มาให้โรงทาน นะคะ เอาก่อน
ได้อิ่มกับคุณแม่ใจดีวันนี้
เอาก่อนมาได้บุญกับเพลินเนาะ กิน
อร่อยมาก
เราออกมาเราไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเพราะเรารู้ว่าที่นี่มีของกินตลอดทางอยู่แล้วนะคะ แซ่บหลาย
มีคุณแม่ใจดีมาทำแหนมคุกให้ทานนะคะอร่อยอร่อยให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ
<laughs>
ร่ำรวยร่ำรวย
นี่เด้อคุณแม่อยู่ที่นี่เด้อ แซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้องแซ่บจ้ะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าว่าจะมีโรงทานอะไรต่อนะคะ เบอร์ไว้หน่อยเผื่อได้ติดต่อนะคะ
084จ้า
ค่ะ
263
263
4578จ้า แม่ทำโรงทานตลอด
44578ใช่ไหมคะ
263 4578
ค่ะ
ส่วนมากเวลามีงานมีอะไรแม่ขอทำทานเอง
แม่ชื่ออะไรคะ
ธัญญาเจริญประสิทธิ์มาหน้าโรงพยาบาลค่ายขายข้าวเปียกเขารู้เลยเปิดยูทูบยายแมวขายข้าวเปียกที่น็อตวรวุฒิออกมารายการนั่นแหละ
ค่ะคุณแม่ธัญญา อ้าว คุณแม่
เล่าเรื่องเป็นเส้นน่ะ
คุณแม่ขายข้าวเปียกนี่เอง
น็อต
เห็นไหมคุณแม่ทำแหนมคุกอร่อยด้วยนะคะใครสนใจติดต่อคุณแม่ได้นะคะ
อร่อยอร่อยค่ะ
ไว้ทำโรงทานเนาะ
เกี๊ยวเกอบะหมี่อะไรมีงานก็สั่งได้นะคะแม่มีแต่รับงานอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
ของแม่ไม่ทำเหมือนคนอื่นเกี๊ยวขอ
ค่
กัน
ค่ะ
ลำลำเด้อหลานเด้อ ให้ได้คู่ชีวิตที่ดีๆ อยู่นำกันไปจนตลอด
ค่ะ
อย่าถิ่มอย่าป๋า
ขอบคุณค่ะ นี่ก็เข้ามาในงานแล้วนะคะ ก็ได้ยินเสียงเพลง ได้ยินเสียงเพลงไอ้รำบายศรีละค่ะ ซึ่งหลังจากรำบายศรีเสร็จก็สิเป็นการรำบวงสรวงนะคะเนาะเฮาก็ยังมาฮอดสถานที่อยู่เฮาก็ยังตอๆแต๊ๆไปจังซี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะไปเรื่อยๆเนาะ มาเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศอีกทีนึงข้างหน้าเนาะ
เอียนัง ราสิทธิเม นาคาราปฏิจะขอน้อมอัญเชิญ
พราหมณ์ท่านประธานในพิธีและท่านผู้เกียรติทุกท่านที่อยู่บริเวณพานบายศรีนะคะ ขึ้นบริเวณด้านบนนะคะ เพื่อปักธูปนะคะ จุดปักธูปที่เครื่องบวงสรวงสังเวยค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยค่ะ ราชสกุลทองใหญ่ทุกท่านค่ะ ขอเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วน
หลายขอน้อมถวายเครื่องบวงสรวงพร้อมบริวารทางบารมีกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมขอท่านได้โปรดเมตตารับเครื่องบวงสรวงเพื่อ
ขอให้ท่านเคลียร์พื้นที่เล็กน้อยค่ะ ท่านที่อยู่ด้านหน้าประธานเคลียร์พื้นที่ก่อนนะคะ
ซ้อนมอไซค์จนผ้าถุงขาด
ค่ะนางรำที่อยู่ด้านหน้าท่านประธานขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ออกก่อนนะคะ
จากนี้ไปนะครับท่านประธานในพิธีจะได้ประกาศสดุดีเฉลิมพระเกียรติครับ
ค่ะนางรำที่อยู่ ช่างภาพที่ยืนอยู่ด้านหน้าหัวหน้าส่วนราชการขออนุญาตนะคะ
ยิ้ม ค่ะ
ท่านประธานในพิธีจะให้เกียรติในการชมอยู่ทุกมุมเมืองนะครับของอนุสาวรีย์นะฮะ เพื่อให้กำลังใจกับพี่น้องนางรำวันนี้เป็นเรือนหมื่นเรือนแสนนะครับพร้อมใจกันมารำบวงสรวงนะบริเวณเวทีแห่งนี้ครับ ท่านจะให้เกียรติเดินชมรอบๆ เพื่อกำลังใจกับนางรำทุกเส้นทางนะครับ
วันนี้ตลอดทุกเส้นทาง
ส่วนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีพร้อมภรรยานะคะ ทุกภาคส่วนนะคะ จะบันทึกภาพกับนางรำบริเวณด้านบนพระอนุสาวรีย์กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมค่ะ
ขอกราบเรียนคุณพระรัตนะหลวงแก้ว ตั้งให้คนฟังฮู้เรื่อง เมืองอุดรตั้งแต่เช้าสิเช้าสู่ค่ำ
แฝงตัว แฝงตัว
ความงดงามสวยงามนะครับ คือท่ารำที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะในการรำบวงสรวงของจังหวัดอุดรธานีครับ
เมืองอุดร เพิ่นสร้างเมืองอุดรให้กำจรกำใจไกล เป็นเมืองเอกถิ่นอุดร เป็นเมืองเอกถิ่นอุดร คนออนซอนทั่วถิ่นไทย หมู่เฮาน้ำใจ หมู่เฮาน้ำใจ ก้มกราบไหว้และบูชา มาลาดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชากรมหลวงประจักษ์ บูชากรมหลวงประจักษ์ โปรดช่วยชาติให้ได้ชัยมา ให้ฝนหลั่งลงมา ให้ฝนหลั่งลงมา ทำไรนา หนึ่งเงินให้ไหลกอง หนึ่งเงินให้ไหลกอง ถ้าหนึ่งทองให้ทองไหลริน มากมีด้วยทรัพย์สิน มากมีด้วยทรัพย์สิน สุขสมจินกันทุกคน หมู่เฮาพร้อมยกกร หมู่เฮาพร้อมยกกร สุขสถิต ณ สถาน สุขสถิต ณ สถานสวรรค์วิมานชั่วนิรันดร์ อัญเชิญรัตนตรัยสุขสำราญ ขอให้ลาที หมู่เฮาขอลาที อัญชุลีน้อมบูชา
ช่างภาพที่อยู่ด้านหน้า ขอให้ช่างภาพนั่งลงด้วยนะคะ ช่างภาพทุกท่านนั่งลงค่ะ ช่างภาพที่อยู่บนพระอนุสาวรีย์นั่งลงค่ะ นั่งลงค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
เตชะบารมี ประสบชัยชนะ มิเสื่อมคลาย สัพพสิทธิ ภวันตุโน ขอสิ่งที่ประสงค์ สมใจหมาย
สมใจหมาย
ทุกประการเทอ
ทุกประการเทอญ
สาธุ
บรรยากาศวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคน เดี๋ยวจะเดินทางต่อกทมนะคะ เจอกันที่คลิปหน้านะคะสำหรับการเดินทางไปกทมเพื่อทำอะไรนะคะ รอบนี้รอติดตามชมจากทุกคน บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในปีหน้า 68 นะคะ เดี๋ยวเรามารำอีกนะคะ ปีนี้เป็นช่างภาพค่ะทุกคน ขอไปซื้อชุดให้ข้าวปุ้นข้าวปั้นก่อนแป๊บนึง
ฉันนะคะ รพีพันธ์ จันทรสาค่ะ ผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีค่ะ
ครับ กระผมนายพินิจ จันทร์งามครับ